คุณไอดอนแคร์ก็เที่ยวให้สนุก เที่ยว คุณแม่การก็สวัสดีครูส้มลิ้มนะคะ น้องแบวแวว น้องแววแววก็กำลังเข้ามาเข้ามาข้างหลัง ยังมองเห็นบ้างอ่ะ น้องอุ๋ยก็สวัสดีทุกคนนะคะน้องอุ๋ยสวัสดีทุกคนจ้ะ คุณแม่สริการก็มองไม่เห็นไลฟ์ค่ะ แอบดู แอบดูน้องคนนี้ มีคนพาเที่ยวอ๋อจ้ามีคนพาเที่ยวสนุกจ้า แม่ล้อมดาวก็จะไม่แม่ล้อมดาวไลฟ์บนรถตลอดเลย เด้อทุกท่านทุกคน ใจดีทุกคนเลยจ้า ขอบคุณมากๆเลยจ้าขอบคุณนะคะแม่บัวก็กำลังค่ะคุณอ่า ชุติการสวัสดีรอบห้องจ้า สวัสดีทักทายเพื่อนๆแม่ล้อมดาวได้นะคะคุณชุติการไม่ตื่นเนาะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยจ้าโอ้ยนิตยาก็เข้ามาแล้วนิต สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้องอุ๋ยก็เข้ามาขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่ล้อมดาวก็ไลฟ์บนรถอีกแล้วเนาะ กำลังจะไปเที่ยวกันจ้านิตยา สนุกเลยค่ะมี กำลังเดินทางเลย ตื่นหรือยังเนี่ยตื่นหรือยังเนี่ย เพนมาพรหรือเปล่าเพนนาพรหรือเปล่า ทักทายทุกท่านทุกคนนะคะ ทักทายเอาเพื่อนเอาแรงสนับสนุนซึ่งกันและกันจ้าแม่ล้อมดาวมีน้องลัดดาที่ยังไม่ผ่านนะคะแต่เราก็เป็นกำลังใจให้น้อง คอยสนับสนุนน้องอยู่จ้า เอานะคะพร้อม แม่ล้อมดาวก็ไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์เนาะ โชว์เพื่อนๆ วันนี้แม่ล้อมดาวก็ เดินทางอีกแล้วนะคะ นักเรียนเปิดแล้ว <laughs> ลืมไปลืมไปว่านักเรียนเปิดแล้วถ้านักเรียนยังไม่เปิดก็คงจะยังนะคะคุณสมลิงก็ แม่ล้อมดาวไม่เห็น มองไม่เห็นก็ เดี๋ยวแม่ยี่สิบนาทีนะคะเพื่อนๆแม่ล้อมดาวก็เริ่มจะเวียนหัวแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแม่ล้อมดาวก็ได้ยี่สิบนาที คุณแม่สริการก็มองไม่เห็นไลฟ์ค่ะ แอบดู <laughs> แอบดูน้องคน คุณแม่การก็สวัสดีครูส้มลิ้มนะคะ น้องแบวแวว <laughs> น้องแววแววก็กำลังเข้ามานะคะคุณส้มลิ้มก็ แม่ล้อมดาวไม่เห็น มองไม่เห็นก็ เดี๋ยวแม่
หาอะไรปิดไว้ ปิดช่องไว้
ขอบคุณมากๆเลยจ้า หนาวสักหน่อยไม่มีหนาวให้เลย ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลย ให้เพื่อนๆ เอ่อ มีโชคมีลาภยอดวิวปังๆทุกคนนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะกำลังใจนะคะขอบคุณทุกกำลังใจจ้า จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ แม่ล้อมดาวอ่านไม่ค่อยเห็นก็ไม่เป็นไรนะคะแม่ล้อมดาวก็จะขึ้นยืนยันตัวตนแค่นั้นตั้งแต่เกิด ทั้งสวยและรวยนะคะทั้งสวยและรวยด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อน วันนี้แม่ล้อมดาวก็ไลฟ์บนรถอีกแล้วนะคะ <laughs> ยืนยันตัวตนค่ะคุณกำลังใจที่มีให้แม่ล้อมดาวทุกท่านทุกคนด้วยจ้ะเด้อขอบคุณมากๆเลยจ้า ทักทายทัก หน่อยเดี๋ยวพี่ เอ ไอ จะจำแม่ล้อมดาวไม่ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อสวัสดีค่ะน้องดวงใจก็สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า น้องดวงใจไปเที่ยวสวนแม่ โอ้ตรงนี้ยังค่อยยังชั่วหน่อยนั่งข้างหลัง ขอบคุณเด้อทุกกำลังใจที่เข้ามาขอบคุณมากๆเลยจ้าล้อมดาวจะไปเที่ยว อ่า สวนแมเปิ้ล ที่จังหวัดกาญนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนทุกท่าน ขอบคุณนะคะ ปาดสองตายาย <laughs> ใช่ <laughs> ทุกที่เลยแม่การ คุณตาใจดีมากๆเลย เดี๋ยวก็คงจะพาไปหาแม่การ <laughs> เอากันไลอยู่บนรถขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาหาแม่ล้อมดาวนะคะสวัสดี ครับผมนะคะคุณสุริยา ได้ค่ะอ๋อแม่การ แม่การแม่การ สวัสดีนะคะแม่การมองไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์เลย เดี๋ยวไปนั่งข้างหลังดีกว่า ใจนะคะขอบคุณทุกกำลังใจจ้า แม่ล้อมดาวก็ไลฟ์อยู่บนรถตลอดเวลา สริการก็สวัสดีค่ะ แม่น้องเกลคุณแม่สริการก็สวัสดีคุณดวงใจนะคะ สวัสดีทักนะคะขอบคุณมากๆเลยทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าคุณสุริยาก็ว้าวว้าว น้องรัตดาก็สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนในห้องไลฟ์จ้า แม่ล้อมดาวก็อ่าน ไม่ค่อยเห็นเนาะ สวัสดีจ้าก็เข้ามานะคะแม่ล้อมดาวก็มองไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์นะคะคุณสุริยา คุณแม่สริการทักทายเพื่อนเดี๋ยวแม่ล้อมดาวจะเก็บวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะไม่ตื่นเนาะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยจ้าโอ้ยนิตยาก็เข้ามาแล้วนิต โอ้ตรงนี้ยังค่อยยังชั่วหน่อยนั่งข้างหลัง ขอบคุณเด้อทุกกำลังใจที่เข้ามาขอบคุณมากๆเลยจ้าเดี๋ยวคุณตาต้องพาไปหาแม่การเดี๋ยวรอน้องดวงใจก่อนนะคะ คุณ หนาวโอ้หนาวแม่ล้อมดาวมาแล้วถึงในหนาวเนาะแม่ล้อมดาวไปไม่เจอความหนาวเลย อุตส่าห์จะไปโต้ความ เจอกันวันอาทิตย์ตาดีมากนะคะเพื่อนๆต้องขอโทษขออภัยนะคะขอโทษขออภัยนะคะแม่ล้อมดาวก็ ไหลบนรถตลอด น้องรัตดาก็สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนในห้องไลฟ์จ้า แม่ล้อมดาวก็ดู ดูเวลาแม่ล้อมทุกกำลังใจนะคะ คุณเพน เพนอะไรเนาะเนี่ยแม่ล้อมดาวมองไม่ชัดเลย ค่ะ คุณส้มลิ้มก็เข้ามานะคะสวัสดีแม่ล้อมดาว ขอบคุณมากๆเลยจ้าลูกสุริยาก็ทัก ถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงไหนก่อน
เปโตรซอยเปโตร
ซอยเปโตจ้าซอยเปโต แม่ล้อมดาวก็จะขอสักยี่สิบนาทีเนาะแม่ล้อมดาวก็เวียนหัว ขอบคุณมากๆเลยจ้าขอบคุณทุกแม่ล้อมดาวก็จะขอสักยี่สิบนาทีเนาะแม่ล้อมดาวก็เวียนหัว ขอบคุณมากๆเลยจ้าขอบคุณทุกแต่มือน้องรัตดาได้นะคะทุกคนทุกท่าน น้องรัตดาคนสวยไทยเพื่อนๆแม่ลองดาวได้เด้อจ้าเด้อ ลุงสุริยา น้องรัตดาทักทายเพื่อนๆได้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้ายายสวัสดีจ้าแม่ล้อมดาวจะไปเที่ยว สวนเมเปิ้ล น้องอุ๋ยก็สวัสดีจ้าแม่ทักทายแต่ไม้แต่มือเพื่อนๆแม่ล้อมดาวได้นะคะ อ่าส่วนมากท่านก็จะผ่านกันแทบทุกคนนะคะมี สวัสดีรอบห้องนะคะคุณรัตนวรรณสวัสดีรอบห้อง คุณดวงใจก็สวัสดีแม่การนะคะ แม่การก็ส คุณแม่สริการก็สวัสดีลูกรัตดานะคะ สวัสดีทักทายกันจ้า ทักทายเพื่อนๆได้นะคะน้องรัตดา
แสงสว่างเปิดให้มันสว่าง
ทักทายเพื่อนๆได้นะลูก ทักทายเพื่อนๆในห้องอ่าคนอื่นๆเนาะจ้าจ้าจ้า ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุก